สองพันยี่สิบหก Chevrolet Corvette C เจ็ด คือการกลับมาของตำนานอเมริกันที่ถูกยกระดับสู่ยุคอนาคต รถสปอร์ตที่ผสมผสานพลังดิบจากเครื่องยนต์ V แปด เข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่ดุดันเหนือกาลเวลา Corvette รุ่นนี้ไม่ได้มาเพื่อแค่สานต่อชื่อเสียง แต่เพื่อสร้างนิยามใหม่ของคำว่าซูเปอร์คาร์จากอเมริกา ที่สมบูรณ์แบบทั้งด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยี เริ่มจากดีไซน์ภายนอก สองพันยี่สิบหก Corvette C เจ็ด มาพร้อมรูปลักษณ์ที่โดดเด่นดุดันและล้ำยุคมากกว่าเดิมเส้นสายตัวถังคมชัดและมีมิติที่เน้นความสปอร์ตทุกองศา ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำเงา เสริมด้วยแถบคาร์บอนไฟเบอร์และโลโก้เชฟโรเลตที่อยู่ตรงกลางอย่างสง่างามไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่เป็นเส้นเรียวยาวแบบคมกริบ ให้ความรู้สึกทั้งหรูและล้ำยุค ฝาครอบฝากระโปรงหน้ามีช่องระบายอากาศจริงที่ช่วยลดความร้อนจากเครื่องยนต์และเพิ่มแรงกดในขณะขับขี่ความเร็วสูง ด้านข้างของตัวรถออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ มีช่องดักลมขนาดใหญ่ช่วยระบายอากาศเข้าสู่ห้องเครื่องและเบรกหลังได้อย่างมีประสิทธิภาพ เส้นโค้งตัวถังให้ความรู้สึกเหมือนรถแข่งระดับโลก ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์แบบ forged ลายใหม่จับคู่กับคาลิเปอร์เบรกสีแดง เพิ่มความสปอร์ตอย่างเต็มขั้นส่วนกระจกมองข้างและสเก็ตข้างทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ ช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรงในเวลาเดียวกัน เมื่อมองจากด้านหลัง Corvette C เจ็ด สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Corvette อย่างชัดเจนด้วยไฟท้ายเลดแบบคู่ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟสัญลักษณ์รูปตัว C ที่โดดเด่นท่อไอเสียสี่ช่องตรงกลางเป็นแบบสแตนเลสแท้ให้เสียงคำรามของเครื่องยนต์ V แปด ที่ดุดันและหนักแน่นบริเวณกันชนหลังเสริมด้วยดิฟฟิวเซอร์คาร์บอนไฟเบอร์และสปอยเลอร์ดีไซน์เฉียบที่ไม่เพียงเพิ่มความเท่แต่ยังช่วยเพิ่มแรงกดด้านหลังให้เกาะถนนมากยิ่งขึ้น เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Corvette C เจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ให้บรรยากาศเหมือนห้องนักบินของเครื่องบินเจ็ต ผสานความหรูหราเข้ากับเทคโนโลยีระดับสูงอย่างลงตัว เบาะนั่งเป็นแบบสปอร์ต bucket seat หุ้มด้วยหนังแท้และอัลกันตาราเย็บด้วยด้ายสีม่วงเข้มเข้ากับสีภายนอก พนักพิงออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระของผู้ขับได้เป็นอย่างดี พร้อมฟังก์ชันปรับไฟฟ้าเต็มรูปแบบ พวงมาลัยทรงดีคัดแบบท้ายตัดตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และหนังแท้ พร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ paddle shift ด้านหลังให้ความรู้สึกเหมือนขับรถแข่งหน้าปัดเป็นจอแสดงผลดิจิทัลขนาด สิบสอง นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่แบบครบถ้วน ทั้งรอบเครื่องยนต์แรงบิดความเร็วอุณหภูมิและโหมดการขับขี่แบบเรียลไทม์ ตรงกลางคอนโซลติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบโค้งขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจาก Bose Performance Series ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียมรายละเอียดเสียงชัดเจนทุกย่านรวมถึงระบบไฟตกแต่งภายใน Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้ตามโหมดการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ต ทัวร์หรือแทร็กให้บรรยากาศในห้องโดยสารเปลี่ยนไปตามอารมณ์การขับขี่ วัสดุภายในทุกชิ้นผ่านการคัดสรรอย่างประณีต ทั้งหนังแท้พื้นผิวคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมขัดเงาเชฟโรเลตตั้งใจสร้างห้องโดยสารที่ให้ทั้งความหรูหราและความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งกับรถ ทุกจุดขององค์การออกแบบเน้นไปที่ผู้ขับเป็นศูนย์กลาง ทำให้ผู้ขับรู้สึกถึงการควบคุมที่มั่นใจและทรงพลัง ในส่วนของขุมพลัง สองพันยี่สิบหก Corvette C เจ็ด ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ V แปด ขนาด หกจุดสอง ลิตร แอล ที สอง ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้กำลังสูงสุดกว่า ห้าร้อยยี่สิบ แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยแปดสิบห้า ปอนด์ฟุตสำหรับรุ่น Performance Package ที่มาพร้อมเทอร์โบคู่ Twin Turbo กำลังพุ่งขึ้นไปถึง หกร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง สองจุดแปด วินาที ความเร็วสูงสุดทะลุ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือเป็นระดับซูเปอร์คาร์แท้จากอเมริกา ระบบเกียร์เป็นแบบ Dual Clutch แปด Speed เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อนแบบ Mid Engine ให้การกระจายน้ำหนักที่สมดุลยิ่งขึ้น ช่วยให้การเข้าโค้งนิ่งและมั่นใจมากกว่าเดิม ระบบกันสะเทือน Magnetic Ride Control รุ่นล่าสุดปรับความแข็งอัตโนมัติตามสภาพถนน ทำให้การขับขี่นุ่มนวลในเมืองแต่แข็งแกร่งเมื่ออยู่ในสนามแข่ง ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกช่วยให้หยุดรถได้อย่างมั่นใจแม้ในความเร็วสูง พร้อมโหมดขับขี่ สี่ แบบที่สามารถเลือกได้ผ่านปุ่มบนคอนโซล ได้แก่ Tour Sport Track และ Eco ซึ่งจะปรับระบบช่วงล่างพวงมาลัยและคันเร่งให้เข้ากับสไตล์การขับของแต่ละคน เทคโนโลยีความปลอดภัยและผู้ช่วยการขับขี่ก็จัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist Blind Spot Monitoring และระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศารวมถึง Performance Data Recorder ที่สามารถบันทึกข้อมูลการขับขี่ได้แบบเรียลไทม์ เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับในสนามแข่ง ด้านราคาจำหน่าย สองพันยี่สิบหก Chevrolet Corvette C เจ็ด ในตลาดสหรัฐอเมริกาเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน ดอลลาร์สำหรับรุ่นพื้นฐานและในรุ่น Performance หรือ แซด ห้าสิบเอ็ด ราคาจะอยู่ราว เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ส่วนรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์คาร์บอนไฟเบอร์ครบชุดและชุดแต่งสนามแข่ง อาจแตะที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ แต่เมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้รับ ถือว่าคุ้มค่าที่สุดในกลุ่มซูเปอร์คาร์ระดับเดียวกัน Corvette C เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นรถที่สะท้อนจิตวิญญาณของ American Muscle ในยุคดิจิทัลได้อย่างลงตัว มันคือรถที่ผสมผสานพลังเครื่องยนต์ความหรูหราและเทคโนโลยีอย่างกลมกลืนไม่ว่าจะขับบนถนนในเมืองหรือสนามแข่ง รถคันนี้พร้อมตอบสนองทุกสัมผัสของผู้ขับอย่างสมบูรณ์แบบ และนี่คือ สองพันยี่สิบหก Chevrolet Corvette C เจ็ด ตำนานแห่งอเมริกาที่กลับมาในรูปลักษณ์ใหม่ ทรงพลังฉลาดและล้ำกว่าที่เคย AutoDriveX พาคุณไปรู้จักสุดยอดซูเปอร์คาร์ที่สะท้อนความภาคภูมิใจของอเมริกันในทุกอณูของเครื่องยนต์และดีไซน์ นี่แหละคือความหมายของคำว่า อเมริกันซูเปอร์คาร์อย่างแท้จริง